สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ จะมีอะไรมาอวดนะคะ วันนี้ไปงานไทยมานะคะ งานไทยมาก็เลยซื้อของมามากมายเลยนะคะ มีหลายอย่างเหมือนกันนะคะ หมดไปเยอะเลยวันนี้นะคะ ทั้งค่ากิน ค่าสารพัดนะคะ สารพัดเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะซื้อแคบหมูมา ทั้งหมด 5 ถุงเลยนะคะนี่ 5 ถุงเลยนะคะ ถุงละ 5 ยูโรนะคะถุงละ 5 ยูโรนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ5ถุงค่ะ ถุงละ 5 ยูโรนะคะแต่เจ้านี้มันออกจะแข็งๆหน่อยแต่เจ้านั้นที่เราเคยซื้อวันนี้ไม่มานะคะก็เลย ก็จะมาฝากเพื่อนบ้านสักหนึ่งถุงนะคะว่า ลูกค้าเขามาเอารถจะมาจอดไว้ตรงนี้ทุกครั้งนะคะจอดไว้ข้างบ้านเราก็จะเอาไปฝากเขาถุงหนึ่งนะคะ เราก็จะไว้ให้หลานถุงหนึ่งเราก็จะเก็บไว้3ถุงนะคะ แจกนะคะแจกถุงละ5ยูโรเนาะถ้าเป็นบ้านเราก็ประมาณ100กว่าบาทนะคะ100กว่าบาท แล้วก็ซื้อไส้กรอกมาด้วยนะคะไส้กรอกอันนี้คือหลานสาวฝากซื้อไส้กรอกนะถุงละ15ยูโรนะคะนี่ไส้กรอกแบบนี้นะคะไส้กรอกแบบนี้เลย ถุงละ15ยูโร2ถุงก็30นะคะ30ยูโรนะคะ2แพ็ค นี่เลยขาดไม่ได้เลยนี่คืออะไรเอ่ย นี่ก็เป็นแหนมนะคะ นี่แหนมตุ้มเขาบอกว่าอันเนี้ยมันจะเยอะกว่าอันนี้ถ้าปกติ เขาจะทำเป็นแท่งนี้ตอนนี้เขาก็เลยทำเป็นแบบนี้กับแบบนี้เขาบอกว่าอันนี้มันจะเยอะกว่าอันนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองเอาไปชั่งดูว่ามันจะเยอะจะเท่ากันไหมแต่มันก็มีค่าเท่ากัน ก็เลยซื้อมา20ยูโรนะคะทั้งหมดนี่20โล3อัน20 3อัน10นะคะ3อัน10 3แท่ง10 3ก้อน10 20ยูโรนะคะนี่20ยูโรดูที่หมดไปเท่าไหร่ละ <laughs> หมดไปเท่าไหร่แล้วนะคะ แคบหมูทั้งหมด5ถุงถ้าคิดเป็นเงินไทยนะ อ้าวแล้วก็นี่ผักบุ้งนะผักบุ้งจีน ก็2แพ็คแพ็คละ4ยูโรนะคะ นี่ก็แพ็คละ4ยูโรเหมือนกันนะคะ2แพ็คก็ปาไปละ8ยูโรนะคะ8ยูโร นี่เราก็มี นี่นะคะอันนี้ผักชะอมนะผักชะอมนี่แพ็คละ4แพ็ค4แพ็ค10ยูโรนะคะนี่1แพ็คนี่ผักชะอมนะคะ2แพ็ค2แพ็คแล้วก็นี่ก็ เหมือนกันนะคะเราก็เลยเอามารวมกันอันนี้คือสะเดานะคะสะเดานะคะ สะเดา นี่นะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะจำไม่ได้นะดอกสโหนกับอะไรนะอีกอย่างหนึ่งนะจำไม่ได้เรียกว่าอะไรนะนี่4แพ็คนี้คือ10ยูโรนะคะ10ยูโร โอเคพอซื้อได้นะ4แพ็ค10ยูโรนะถือว่าไม่แพงนะ อ้าว แล้วก็มีอะไรอีกนะคะ แป๊บนึงนะคะ ถุงเลย อันนี้ก็จะเป็นหมู สเต๊ะนะสเต๊ะนะคะอันนี้เราก็ ซื้อมาไว้ เอามา ย่างนะคะคือสำเร็จแล้วนะคะ16ยูโรนะคะเนี่ย16ยูโรนะคะ นี่ดูสิเยอะนะ16ยูโรได้ตั้งกี่ไม้เนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ฮะ14 15ไม้นะ15ไม้พอดี15ไม้16ยูโรนะคะ <laughs> มะเขือนะคะ ไม่รู้เขาคิดยังไงนะ มะเขือถุงนี้ก็10ยูโรนะคะ10ยูโรเดี๋ยวคิดเป็นเงินเป็นทองหมดเลยนะคะ10ยูโรอยู่บ้านเราประมาณเท่าไหร่ล่ะถุงหนึ่งกิโลหนึ่งเท่าไหร่ไม่รู้นะ <laughs> นี่ก็ มะละกอนะคะมะละกอไม่รู้ว่าเขาขายยังไงเขาคิดรวมกันมาเลยนะ ไม่ได้ถามด้วยเป็นลูกเป็นโลเท่าไหร่นะแต่ก็แพงเหมือนกันนะ อะไรก็ได้ของ หน่อไม้ดองนะคะ นี่หน่อไม้ดองในขวดนะคะอยากกินนะขวดละ5ยูโรนะอันนี้สติกเกอร์ยังไม่ได้ออกเลยนี่ขวดละ5ยูโรซื้อมา2ขวดนะคะ ดู เราคิดเป็นเงินเป็นทองเท่าไหร่ อันนี้ไม่เกี่ยวกับการที่กินนะคะกินนี่นะคะขวดละ5 ยูโรนะคะสองขวด แล้วมีของหวานด้วยนะคะ ของหวานด้วย ของหวานวันนี้ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ นี่ ขนมชั้นนะคะขนมชั้นไม่ใช่ขนมเธออย่างนี้น่าทานไหมคะ ไม่รู้ว่าเจ้านี้จะอร่อยไหมเพราะไม่เคยซื้อนะคะแต่อยากกินรสช่องมากนะรสช่องนี้นะคะ มีรสช่องด้วยดูสิเยอะมากเลย รสช่องนี่ของโปรดเราเลยนะคะไว้บางทีจะไว้กิน เย็นนี้ก็ได้รสช่องนะคะดูก่อน เนาะ ขนมครกก็มีขนมครกก็ซื้อลูกชายซื้อกินไปแล้วเมื่อตอนกลางวันนะคะ ก็ดูเอานะคะว่าไม่มีอะไรมากนะคะก็เยอะแยะอยู่เหมือนกันนะหมดไปหลายตังค์เลยนะคะ นะนี่นะคะ เดี๋ยวถ้ายังไงก็โอเคนะคะคลิปนี้ก็ขอจบ เท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะถ้าชอบคลิปไหนก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีความสุขความเจริญทั่วหน้ากันทุกๆคนนะคะเจอกันใหม่นะคะ สาธุสาธุนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย